ค่ะ ทรงผมเซนาหลังจากสระไดร์แล้วก็หนีบ ออกมาก็จะสวยประมาณนี้เลยค่ะวันนี้คุณหญิงเซนาสวยมาก ไปมากประชันค่ะก็คือลูกชายกับสามีคนเล็กเขาอยากไป เซฮาย แม่ยายเขาเนาะที่นั่นคือยายที่นั่นค่ะเราก็จะพากันไปหนุ่มๆ4 คนก็ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 EP 4 ที่เรายังอยู่กันที่พัทยาเนาะวันนี้วันที่ 4 ก็ ไม่ได้มีกิจกรรมตายตัวว่าเราจะทำอะไรกันเนาะก็คือ ก่อนอื่นเลยก็คือเราก็คิดว่าจะไปหาอาหารเช้าทานกันที่ หน้าวัดชัยตรงข้ามวัดชัยเขาจะมีร้านอาหารแบบว่าทำแล้วเรียบร้อย ราคาอาหารจานละ 30-40 บาทเองค่ะถูกแล้วก็อร่อยด้วยเราจะพาทุกคนไปทานอาหารกันที่นั่นเนาะ ทานเสร็จเรียบร้อยอาหารคืออร่อยมากเราไม่แน่ใจว่าถ้าเราสั่งอาหารข้าวแล้วก็กับสองอย่างราคากี่บาทเนาะมื้อเฉพาะที่เป็น ถุงค่ะถุงอย่างนี้
Tung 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 sorry.
ถุงละ30 บาทก็คืออาหารอร่อยมากมาเมื่อไหร่คือเราต้องมาซื้อที่นี่ทุกครั้งเลยร้านเขาจะอยู่ที่ หน้าวัดชัย ไม่แน่ใจว่าซอยอะไรเหมือนกันเนาะคือใครอยากรู้ก็ลองมาตามดูค่ะ อาหารเช้าวันนี้เป็นผัดกะเพรา พอทานเสร็จเราก็มาหาซื้อขนมหวานเอาไปฝากเพื่อนที่ร้านเสริมสวยค่ะ แล้วก็ต่อกันด้วย ดูเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งก่อนไปที่ร้านเสริมสวยเนาะ ก็ได้มาบ้างค่ะชุดนี้สวยดีจะเอาหรือไม่เอาดีนะสวยดีนะ ชุดนี้ก็สวยกุชชี่ แล้วเราก็ได้มา3ชุดราคา 1,490 ค่ะแล้วนานจะเจอเสื้อผ้าที่ถูกใจเราก็เลยซื้อเก็บไว้เลย แล้วเราก็มาถึงร้านเสริมสวย ซื้อกับข้าวมาฝากเพื่อนแล้วก็เซน่ามาทำสระไดคุณสามีมานวดแล้วก็โกนหนวด เซน่าทำผมเสร็จแล้วค่ะสวยเลยไหนดูสิ หญิงเซน่ามาสระได นะหันหลังสิเทิร์นเราหันหลัง โอ้ สวยจังเลย Can you show me ล่ะ Mila call you yet? สวยไหมคะ You like it?
สวยค่ะ
สวยเนาะ
Look how long my hair is.
Yes สวยเลยลงส่วนค่าทำผมสำหรับผมที่ยาวขนาดนี้ อยู่ที่ราคา 400 บาทค่ะ ค่ะ ทรงผมเซน่าหลังจากสระไดร์แล้วก็หนีบ ออกมาก็จะสวยประมาณนี้เลยค่ะตอนนี้ผู้หญิงเซน่าสวยมาก สวยไหมคะ
สวยค่ะ
เสียงวันนี้ก็จะค่อยๆก็จะแหบๆหน่อยค่ะก็คือวันนี้เจ็บคอมาหลายวันแล้วไม่หายสักที สวย พอพาเด็กๆไปทำผมเสร็จ เราก็กลับมาห้องค่ะ แล้วก็ พามาเปิดถุงกัน เปิดถุงช้อปปิ้งตลาดนัดซอยปะขาว ไม่ใช่ตลาดนัดเราไปซื้อเสื้อผ้านี่เป็นจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดชัยเนาะ ถ้าใครอยู่ที่พัทยาเขาก็จะรู้จักกันเนาะ เราไปได้มา3ชุด ก็คือปกติเวลาหาดูเสื้อผ้าในตลาดนัดไม่ค่อยมีถูกใจ คือเป็นร้านที่เราไปเมื่อเช้านี่คือ ชอบหลายชุดเลยก็เลยตามมา3ชุดเลยค่ะ มาดูกันเนาะ ชุดแรก จะเป็น กระโปรงกางเกงอย่างนี้ แล้วก็
私は
มาคู่กับเสื้ออย่างนี้ค่ะนี่เป็นแบบนี้ น่ารักเลย ส่วนข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้ โชว์หลังหน่อยนึง ผ้าก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะ ผ้านี้ เสื้อบางๆหน่อยกางเกงก็คือกระโปรงกางเกงนี่คือหนามาก ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง อันนี้ ตัวที่สองเป็นกางเกง เอามากับเสื้อ มากับเสื้อกล้ามแบบนี้ แล้วก็ เป็นชุดนะเนาะ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้ ชุดที่สอง แล้วก็มาพร้อมกับเข็มขัดด้วย ชุดสุดท้าย เป็น กระโปรงกุชชี่ มาพร้อมกับ เสื้อกล้ามกุชชี่ ไหนอะ นี่เลยเป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ น่ารัก ได้มา3ชุดเลยอะร้านเดียวกันเลยนะเนี่ย และนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งก็วันนี้ก็เป็นวันที่วัน relax เนาะไม่ได้ทำอะไรมากมาย แต่ก็ยังไม่รู้หลังจากนี้จะไปทำอะไร เพราะว่าตอนนี้ก็เวลายังอยู่ประมาณเที่ยงวันอยู่เนาะ เดี๋ยวก็รอดูว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปค่ะ เมื่อกี้เราเอาชุดให้ทุกคนดูมันคือมองไม่เห็นชัดเนาะ เราเอามาทำอย่างนี้ให้ทุกคนได้ดูกันคือมันน่ารักค่ะก็เลยอยากเอาให้ดู เป็นประมาณนี้ชุดกุชชี่ ส่วนนี้ก็จะเป็น เหมือนหนัง เสื้อลายแขนยาวเนาะแต่ตอนนี้มันเป็นแขนสั้น ก็ตัวนี้เป็น เสื้อกล้าม กับกางเกง ส่วนชุดที่เราชอบมากที่สุดคือเราชอบชุดนี้ค่ะ น่ารักเลย หลังจากที่พักผ่อนสักแป๊บเราก็จะพาทุกคนไปมาประชันค่ะ ก็คือลูกชายกับสามีคนเล็กเขาอยากไป เซฮาย แม่ยายเขาเนาะที่นั่นคือยายที่นั่นค่ะ เราก็จะพากันไปหนุ่มๆ4คนก็ไปด้วยกันค่ะไปออกเดินทางเลย เราก็แวะมาเติมน้ำมันกันที่ร้านที่เราเช่ารถค่ะ แล้วก็ออกเดินทางกันต่อไปเนาะ ซอยที่เราอยู่ตรงนี้เป็นซอยบัวขาวค่ะ ก็คือรถเยอะมาก รถติดเลย ไม่รู้ว่ารถจะติดไปไหน ซอยนี้เป็นซอยฮันนี่ค่ะ พาหนุ่มๆมาดูซอยฮันนี่กันเนาะ ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นพัทยานาเกลือเนาะเขามีห้าง Terminal 21 ข้างหน้าเรานี่เนาะก็คือเป็นห้างที่ ค่อนข้างใหญ่เนาะตอนเปิดใหม่ๆก็คือคนเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่เราคิดว่ามันเงียบนะเธอ Terminal 21 เนี่ย แต่ข้างในเขาก็สวยค่ะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ เราจะไปหาตลาดนัดแถวๆบ้าน ยายของลูกชาย สามีเนาะซื้ออาหารไปฝากยายเขาที่บ้านค่ะ แค่ปิดพูดเลย ถึงแล้วตลาดค่ะ เราก็จะมาหาซื้อผลไม้ซื้อขนมหวานอะไรเงี้ยไปฝากเนาะ ซื้อเสร็จก็ออกเดินทางต่อ ไปแล้วเราก็มาถึงบ้าน ยายก็คือ ยายของลูกชายคุณสามีค่ะ อยู่ข้างหน้าเรานี่เลย ถึงแล้ว ที่เห็นนี่ก็คือ ของฝากที่เราไปซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้ค่ะ ก็จะมี ส้ม มีชมพู่ มีขนมหวาน มีลำไย แล้วก็ฝรั่ง พอ เยี่ยมยายเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับไปที่พัทยาเหมือนเดิมค่ะ แต่บังเอิญเจอรถไฟก็เลยต้องรอก่อน พอรถไฟไปก็ดูมอเตอร์ไซค์ก็จะเยอะขนาดนี้เมืองไทยเนาะมอเตอร์ไซค์ก็คือ เยอะที่สุดแล้วค่ะ หลังจากที่ พาลูกชายกับสามีไปหายายเขาเสร็จเราก็กลับไปบ้านพักผ่อน สักพักหนึ่งเราก็ออกมาหาอาหารเย็นทานกันอีกรอบค่ะ ซึ่งที่ที่เรามาก็ที่ที่เดิมที่เรามาเมื่อเช้า คือหน้าวัดชัยค่ะจะมาหาซื้ออาหารทานเพราะว่าตอนเย็นปกติตอนเย็นเขาจะมาขายอาหารกันเยอะเนาะฝั่งข้างทางเนาะยังไงก็มาดูกันว่าวันนี้เย็นนี้เราจะทานเอาอะไรกินเป็นอาหารเย็นกัน อาหารเย็นวันนี้ของพวกเราก็น่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ เราเดินผ่านเห็นคนนั่งกันเยอะเต็มแทบทุกโต๊ะเลย เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะอร่อยเนาะก็เลยจะซื้อกลับไปกินที่บ้าน แล้วเราก็กลับมาที่ซอย 15 ซอยนี้คือซอยที่เรามาหาทานอาหารเช้ากันเมื่อเช้านี่ค่ะนี่ แต่ตอนนี้เขาไม่น่าจะเปิดแล้วนะเราคิดว่าเขาน่าจะเปิดเฉพาะตอนเช้า อาหารก็มีค่อนข้างเยอะเนาะฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็คืออาหารแบบสไตล์คนไทยเราเลยค่ะ มีพวกยำมีลูกชิ้น มีปลายงปลาย่างส้มตำปลาเผาคือมีให้เลือกเยอะมาก ร้านที่เราทานเมื่อเช้าอยู่ซ้ายมือค่ะ ซื้อเสร็จก็ ออกเดินทางกลับเพื่อไปขึ้นรถสองแถว ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ แต่ก่อนที่จะไปขึ้นรถสองแถวเราก็จะแวะเข้าร้านนี้พัทยาบิวตี้เพราะว่าลูกสาวคนโตอยากซื้อของในนี้ค่ะพอเข้ามาบริเวณข้างในคือของขายเยอะมากเกี่ยวกับความสวยความงาม ถ้าใครมาร้านนี้รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ร้านนี้อยู่ที่พัทยาใต้เนาะ
ที่บ้านลงเมื่อกี้นี่ไง
พอมาถึงหน้าโรงแรมก็มาซื้อส้มตำอีก แล้วก็ทานอาหารเย็นกัน แล้วก็เข้านอนกันค่ะคืนนี้ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บาย